อะไรกันกฎหมายมันรู้กฎหมาย
ครับ วันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับก็มาดูการทำงานของฝ่ายปกครองนะครับ วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่สภ.นาเฉลียง
รู้ดิอะไรเป็นอะไรเขากฎหมายกฎหมาย
ก่อนหน้านี้พูดดีนะครับ เขาบอกว่ามากินข้าวกัน ทุกคนเป็นพยานได้นะครับ แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง3 นัดกำนันยอมรับครับ พรุ่งนี้กำนันจะไปเสียค่าปรับที่สภ.นาเฉลียง เพราะว่ากำนันยิงเอง กำนันยอมนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้อนรับ ผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ ไม่ได้เล่นอะไรครับ ตอนนี้เขาบอกว่ามากินข้าวนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ มีรถยนต์ ตอนนี้เจ้าหน้าที่มา เสียงปืนดังไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เจ้าหน้าที่มาถึงเลย แต่เวลาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ครึ่งชั่วโมง อ้างว่าติดเหตุกักกันตัว หลายรอบแล้วครับ ผมอดทนหลายรอบแล้วครับ กำนันไม่ใช่คนที่จะโพสต์โซเชียลง่ายๆ ตอนนี้สารวัตรกำนันก็มานะครับ เจ้าหน้าที่มา หลายคนบอกว่าบ้านนี้ เป็นแหล่งนะครับ ในสถานการณ์ที่ โรคระบาดขนาดนี้ แต่เจ้าหน้าที่ไม่ดูแล หลายครั้งที่ ผู้นำชาวบ้านแจ้งกำนันนะครับ ผมก็แล้วแต่ เขาอ้างว่าเก็บให้นาย วันนี้นะครับ วัดกับตำแหน่งกำนัน ถ้ากำนันหลุดจากตำแหน่ง ก็แล้วแต่ท่าน ผมยอมอยู่แบบสามัญ ท่านมองกล้องหน่อยครับ ท่านสุภกิจ หลายครั้งแล้วครับ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผม รายงานไปแล้ว บันทึกไว้หมดแล้ว ก่อนหน้านี้มีหลายเหตุการณ์ที่ผมไม่ได้บันทึกเพราะว่า ให้เกียรติเจ้าหน้าที่ แต่ตอนนี้ ทั้งฝ่ายปกครอง สาธารณสุข เราสู้โรคโควิด แต่คุณปล่อยให้มีการ เล่นการพนันณตอนนี้นะครับณตอนนี้ ครับใครเข้ามาแล้วแชร์ด้วยนะครับดูด้วย ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับกำนันบ่อไทย มันเหลืออดแล้วครับ ในเมื่อฝ่ายปกครองบอกไม่ได้ มันมีอำนาจมืด ที่คุมตรงนี้อยู่ เก็บสวยทุกเดือนทุกวัน เก็บสวยทุกเดือนทุกวัน แต่เหตุที่เจ้าบ้านแจ้งเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืน เสียงปืนที่ยิงไปกำนันยิง เพื่ออะไร เพื่อเรียกร้องความสนใจให้ชาวบ้านมาดู นะครับตอนนี้แชร์กันไปนะครับใครเข้ามาดูแล้วแชร์ด้วย เจ้าบ้านอ้างว่า รถที่มาเนี่ย เขามากินข้าวเย็นกันนะครับดูนะครับกินข้าวเย็น3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ผมไปปฏิบัติหน้าที่กันจน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ผู้ช่วย สารวัตรขอแฟลชหน่อย เปิดแฟลชโทรศัพท์หน่อย หลังบ้าน เป็นทุ่งนา แต่มีรถมาจอดมา ถามท่านหน่อยนะครับว่ารถเก๋งอย่างนี้ณเวลานี้ท่านจะมากินลาบไก่มากินข้าวเลยครับ อันนี้กำนันเหลืออดจริงๆไลฟ์สดให้ดังไปเลยนะครับ คือช่องข่าวตรงไหนนักข่าวที่รับทราบตรงนี้นะครับว่า ผมไม่เอ่ยชื่อสภ.นะครับ อยู่ในเขตรับผิดชอบ ตำบลบ่อไทยวังโบดห้วยโป่งนาเฉลียง มันมีสวย ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเรา ยากถึงขนาดที่ว่าโรงพยาบาลหนองไผ่ เตียงเต็ม จนขยายมาถึงโรงพยาบาลสนาม ซึ่งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองไผ่ บริจาคเตียง
เรื่องนี้ทางผู้ว่าได้ สอบถามแล้วก็ทางอำเภอก็ได้รายงานทางผู้ว่าไปในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอยู่เมื่อคืนนะครับก็ทาง เรากำลัง มาสอบถามข้อเท็จจริงรายละเอียดอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ ในส่วนข้อมูลเบื้องต้นก็คงจะเป็นในลักษณะที่ว่า มีการเล่นการพนันกันแล้วก็ทางกำนันก็ได้รับรายงานแล้วก็มันมาประสบ เหตุพอดี ในขณะ ในยามวิกาลก็สถานการณ์ก็อาจจะ อยู่ในช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรคับขัน ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงในรายละเอียด เราก็คงจะต้อง สอบสวนในเชิงลึกกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ประสานกับทางตำรวจทางตำรวจก็ทางเขาคงจะ รวบรวมข้อมูลหลักฐานเช่นกันนะครับ ว่าเมื่อคืนเป็นยังไงก็จะได้เอานำไปประกอบการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ก็ตามคลิปที่ไลฟ์สดไปนะครับ ก็คงไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมาก คือทุกอย่างอยู่ในคลิปอธิบายไว้หมดแล้วครับผมได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าตรงนี้มีการลักลอบการเล่นพนันและรวมตัวเกิน 20 คน คือประเด็นเราอยากให้ สื่อได้รับทราบนะครับ ว่าตอนนี้การทำงานของเรามัน ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มหน้าที่เรานะครับ ก็ตามคลิปนั่นแหละครับ